เริ่มแล้วนะคะกับ MOTOR SALE of the Year ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมถึง เก้า พฤศจิกายนนี้ที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติจังหวัดเชียงใหม่ พบกับพวกเราอีซูซุศาลาเชียงใหม่ทั้ง ห้า สาขา ส่งท้ายปีทั้งทีพบกับโปรอีซูซุศาลา Max Force Big Tank จองรถในงานรับไปเลยโชค ห้า ชั้น ชั้นที่ หนึ่ง สแกนปุ๊บ รับเลยส่วนลดมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท ชั้นที่ สอง ลูกค้าเก่า Isuzu ลุ้นส่วนลดเพิ่มสูงสุด สอง เท่า มูลค่าสูงสุด หนึ่งแสน บาท ชั้นที่ สาม gift set อีซูซุศาลา ชั้นที่ สี่ ลุ้นรับส่วนลดเพิ่มมูลค่า ห้าพัน บาท ชั้นที่ ห้า ลุ้นรับบัตรน้ำมันสูงสุด หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท รวมมูลค่า สามสิบแปด ล้านบาท พร้อมโปรพิเศษช่วงเปิดตัวในงาน Isuzu มิวเอ็กซ์ อาร์ เอส The Next Peak ดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดสี่เก้า Isuzu สี่ ประตูยกสูง ดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์จุดเก้าเก้า Isuzu V-Cross กระบะพร้อมลุย ออกรถ สี่หมื่นเก้าพัน บาท Isuzu X Series แคปตัวเตี้ย แต่งหล่อออกจากโรงงาน ผ่อนสบาย เจ็ดพันเก้าร้อยสี่สิบ บาท นาน แปดสิบสี่ เดือน Isuzu กระบะพื้นเรียบ ตอบโจทย์ทุกการขนส่ง ราคาเริ่มต้น ห้าแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท ทดลองขับในงานรับทันทีแก้วอีซูซุศาลา ไปเจอกันได้ที่บูธอีซูซุศาลาเชียงใหม่ที่งาน MOTOR SALE of the Year อย่าลืม กระบะอีซูซุต้องอีซูซุศาลาเชียงใหม่เท่านั้น